สกรีนแก้ว พร้อมอบแห้ง เบ็ดเสร็จในชุดเดียว สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมการทำงานของเครื่องสกรีนระบบ ทู in วัน สีทอง พร้อมเซตเครื่องอบแห้ง ระบบแสง ยู วี เครื่องนี้กันครับ ชิ้นงานที่จะทดสอบสกรีนให้ชมกันในคลิปนี้ จะเป็นงานโลโก้ เน้นลายเส้น ตัวหนังสือจำนวนหนึ่งสีนะครับ จะทำการสกรีนหน้าและหลังในขั้นตอนเดียว ถือว่าเป็นจุดเด่นของเครื่องสกรีนระบบนี้เลยก็ว่าได้ครับ เพราะมันง่ายและรวดเร็วมากครับ แล้วยิ่งทำงานควบคู่กับระบบมอเตอร์เซอร์โวที่ติดตั้งมาในเครื่องรุ่นนี้โดยเฉพาะ ยิ่งทำให้ตั้งค่าได้อิสระควบคุมงานได้แม่นขึ้น ง่ายขึ้นไปอีกครับ สกรีนเสร็จแล้วก็จับแก้วใส่เข้าเครื่องอบแห้งระบบแสง ยู วี ได้ทันที ใช้เวลาเพียง หนึ่งถึงสอง วินาที สีก็แห้งสนิท ไม่ต้องตากแห้ง พร้อมจัดเก็บส่งมอบได้เลยครับ หากสนใจเครื่องสกรีนแต่ไม่มีประสบการณ์มาก่อน ทักมาหาเราได้เลยที่บริษัท นิจิน จำกัด LINE แอท NIJINPROPAD หรือโทรสายด่วน ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า